พี่น้องสวัสดีจ้ะ <laughs> มื้อนี้แม่โซนลาวสิเฮ็ดบุญ ลาวโฮมบุญนำเพิ่น สิโฮมบุญถวายกัณฑ์เทศน์เนาะ ถวายกัณฑ์เทศน์กัณฑ์หนึ่งเพิ่นสิเป็น 5,000 บาทจ้ะ แม่โซนถวายสองกัณฑ์ ก็เป็นเงิน 10,000 บาท เงินนี่แม่โซนนี่ลาวว่ากูสิออกเอง เพราะว่าเงินก็มาจากนำกันลูกหลานเอฟซี เพื่อลูกหลานเอฟซีนำเด้อจ้ะเด้อ ลาวว่ากูสิออกเอง ลูกหลานเอฟซีฝากมาให้ลาวก็มีนะจ้ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดบุญ ลาวก็สิเฮ็ดบุญถวายกัณฑ์เทศน์สงกรานต์ มหาสงกรานต์นี่แหละจ้ะ สองกัณฑ์ กัณฑ์ละ 5,000 ลาวก็สิถวายสองกัณฑ์เป็นเงิน 10,000 บาท เพื่อแผ่ลูกหลานสุคนนำเด้อจ้ะเด้อ เอฟซี บ่ว่าสิเป็นอันอยู่เกาหลีฝากมาแน่ แล้วก็พนัดดาเนาะ ลาตีเนาะ พนัดดา แล้วก็อำไพวรรณ หลายๆ คนที่ฝากมาก็สิโฮมบุญไปนำกันนี่เด้อจ้ะเด้อ แม่โซนสิพาเฮ็ดบุญถวายกัณฑ์เทศน์เด้อจ้ะเด้อ
เด้อ ได้สุผู้สุคนเด้อ เอ้ย
นำกันนี่แหละจ้ะ ได้บุญนำกันสุผู้สุคนจ้ะ
เฮ็ดบุญนำกัน ให้ได้นำกัน
ให้ลูกหลานได้บุญนำกันเด้อ นี่ก็เป็นว่าเฮ็ดบุญนำกันเนาะ อันใด อันเฮ็ดบุญลูกหลานเด้อ ร่วมนำกัน แม่โซนเฮ็ดบุญนี่ก็เพื่อลูกหลานเอฟซีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่มีความเมตตาจากแม่โซนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็สิถวายเพิ่น 10,000 บาท ให้ได้บุญนำกันสุคนสุคนเด้อจ้ะ ลูกหลานสุผู้สุคน เอฟซีสุผู้สุคนเด้อ ลูกหลานผู้อยู่เมืองนอกผู้นั้นน่ะ อำไพวรรณเด้อ น้องหล่าเด้อ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง รับเอาผลบุญนี้ไปสุผู้สุคนนั่นแหละค่ะ อันก็อยู่ดีมีแฮงจากเกาหลี แม่โซนได้เฮ็ดบุญ ผู้ใดลางเทื่อก็สิเอ่ยชื่อบ่ถึงก็สิขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ แม่โซนเฮ็ดบุญ แม่โซนเฮ็ดบุญนี่ก็ถือว่าบุญกุศลให้ได้นำกันเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องลูกหลานสุผู้สุคน <laughs> นี่ล่ะจ้ะ เว้าเรื่องเฮ็ดบุญพี่น้อง สมัยแต่กี้ลาวบ่ค่อยมีเงินเด้ ลาวบ่มีเงิน บัดนี้ลาวซื้อของ ลาวคือจั่งใด ลาวไปเห็นของติแม่
เขามาขายของอยู่ศาลา แล้วก็
เพิ่นมาขายของ
เงินกับ
เงินก็บ่มี 1,000 กว่าบาท ลาวว่า
ไปวัดได้
แต่กี้ลาวไปวัดไปหยังได้ เพิ่นมาขาย
ลูกหลานก็ ลูกหลานก็เอาให้เงิน
ลูกหลานให้เงินไว้ แล้วก็เก็บสะสมไว้ บัดนี้ลาว เพิ่นมาขาย เพิ่นมาขายของ บัดนี้ลาวก็ซื้อ ลาวซื้อแล้วอธิษฐานในใจว่าขอให้มีชื่อเสียงดังก้องคือฆ้องไปไกลๆ เด้อนะ ลาวว่า ลาวอธิษฐานน่ะนะ
ให้ดังคือเสียงฆ้องนี่เด้อ
นั่นน่ะ พี่น้องเบิ่ง คิดเบิ่งดู จิตมุ่งมั่นที่ลาวทำบุญ ทั้งๆ ที่ลาวบ่มีเงินเด้ ตอนนั้นลาวก็บ่มีเงิน ลาวเห็นของ ลาวก็อยากถวายพี่น้อง เว้าแล้วก็บ่แม่นว่าอันนี้เด้อ บ่ว่าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อ เรื่องทำบุญทำทานก็ได้เนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ให้ได้บุญนำกันเด้อ เงิน 10,000 บาทที่แม่ส้นเฮ็ดบุญไปนี่ก็ขอให้ได้นำกัน
สาธุ
ขอให้ได้สุผู้สุคน ลูกหลานเผื่อแผ่สุผู้สุคนเด้อ
หลานเอฟซีสุคนได้บุญนำกัน
นี่ล่ะจ้ะ อันบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องลูกหลานเอ้ย การเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เฮ็ดไปตามอัตภาพที่เฮาพอใจ เฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจ เฮ็ดด้วยความเต็มใจเด้อ ผลบุญกุศลนั่นมันจั่งสิอยู่ส่งเฮาเด้อค่ะเด้อ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วลำบากจิตใจ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาบ่สำบายใจ เฮาก็อย่าไปเฮ็ด พระเพิ่นก็ว่าไว้ เพิ่นก็สอนไว้ ถืกเบิดเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดเมื่อเฮาพร้อม เฮ็ดเมื่อเฮาเต็มใจ เฮ็ดด้วยใจบริสุทธิ์ แล้วผลบุญผลกุศลเฮาก็สิได้ไปตามอัตภาพ <laughs> เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ
ค่อยไปนำคนไปล่ะ
เออ ค่อยไป เป็นไป เป็นไปตามธรรมชาติของเฮา แม่ส้นลาวว่า บ่ต้องไปฟ้าว บ่ต้องไปฟั่ง การเฮ็ดบุญก็คือกันกับการกินข้าว ลาวว่า เฮ็ดไปเทื่อละน้อย กินไปเทื่อละน้อย โดนไปก็สิอิ่มไปเอง ลาวว่า ลาวสอนตุข่อย สุดท้ายก็ขอบคุณลูกหลานเนาะแม่เนาะ มื้อนี้ก็ส่วงเซาจากโรงพยาบาลแล้ว กินข้าวแซ่บแล้ว ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อ นี่ก็เป็นบุญนำกันเด้อ ลูกหลานที่เอ่ยมาสุผู้สุคน ถ้าบ่ได้เอ่ยไผก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่เฮ็ดนำกันนี่ เอฟซีทั่วไปเด้อค่ะเด้อ ที่สนับสนุนแม่ส้น ขอให้ผลบุญนี้ตกไปถึงไปฮอดสุคนสุคนเด้อจ้ะพี่น้องลูกหลานเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สาธุ นี่นะจ้ะ สิไปโฮมนำเพิ่น 10,000 บาทนี่แหละค่ะ ให้ตีเอาไป
ตีเอา